ลูกศิษย์หล่าพอสุภัทรเสียงทอง เอาบ่นี้ในยกนี้รายงานเนี่ยรายงานโตสกรหมอแค้น ทดสอบ เอาละปันวันเลยแก้มน้องปันวัน เอาละปันวันเลยแก้มน้องปันวันนี่ละนักล้ำกันทั้งภาคอีสาน ผู้ขามีน้ำว่าหมอลำกองฟ้าวัชรพล บ้านเกิดอยู่บ้านศรีสมบูรณ์ขึ้นตำบลคึมซาดอำเภอหนองสองห้องนี่จังหวัดขอนแก่นให้เจ้าเลียนไปใส่หมาลำให้ทันที อยากนั้นล่ะอยากได้หมอลำดีเชิญเจ้าไป ติดต่อ มาลำ ใด โอละนอ นอ ฮานวนเอ๋ย เอาบ้านนี้ ฝากพี่ฝากน้องในเด้อครับ ลูกไส้ลา หมอลำเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีใจรักในศิลปะพื้นบ้านอีสานนั่นก็คือหมอลำครูหมอลำกร พร้อมที่สิอนุรักษ์พร้อมที่สิสืบสาน ฝากพี่ฝากน้องสนับสนุนซอยเชียร์ในเด้อครับ เอาหันนี้หันนี้ผู้เบาสามนันสากวนล้อในเบาสามนันสากวนล้อในอธิบายคำความเพื่อต่อเติมตามเรื่องมาดีเรื่องหัวขอไปล้อฟังบ้านไม่เรื่องหัวก็ล้อฟังบ้านไม่ซับไทยเวนลองฟังบ้านบอนเดินนานนาอันแล้วกองฟ้าน้อยลำลอยเสียงบำไปมาลำมานานผ่านมาหลายหาอีสานเหนือแต่ไปไทยแรงเก่าซาสีสมบูรณ์ดอกป่าจำหนาไปการทั้งลำนี่ก็บอกเคยได้งานเนาเขาลือบ่ลาเบือสาลาคำภาคอีสานเก่าย่อฟ้าเดือพอผู้เสียงท้องหน่อยสองห้องบ้านอยู่เบาหันนาผู้นาลานานันนาเบานันนานันนานันนาก็เพิ่มกันต่อสุดไปลำมาลองของใจมักแบบใดรำใดอย่างแต่ตายป่าเรื่องวีใส ทัศนะก็ผ่านมาจนลาไปล้ำมาหลายแก่นไทยแลนแดนมีสิมักก่อมักสิ่งธรรมะสมนั้นหรือเด้อพอที่ทำคนฟังนั่งชมอมยิ้มเอาให้ยิ้มกับก่อนสุขนอนลูกนั่งผู้มักฟังมักก่อนจะใจพอดีบอดนเดี๋ยวนี้ลำเริ่มต้นยกหนึ่งหรือสองทั้งหมอแค้นทั้งสองไปลองกันนั้นเจ้าอย่างแต่เราซุ้มเจ้าจับเงาแห่งเติมอย่าสุลืมเด้อกองฟ้าหน่อยเพราะมีถอยตามผาให้ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยศิลปะพื้นบ้านอีสาน ไปอยู่ไสบ่มีคำว่าเศร้า ไปอยู่ไสบ่มีคำว่าหมองมีตั้งแต่มวลแต่ซื่น กองฟ้าลอยแสงกับพลอยลำดีนะกวีทั้งลำประตำคนพอดีขึ้นเวทีมาแล้วคนกระแสแน่นดังทั้งละผู้ยืนพองนั่งทั้งผู้ก่อนพองฟองกระดอนแล้วตื่นมาการล้ำผมนี่หน้าแตกโมทันสมัยสาหรือไว้เด้อแม่นพอเดี๋ยวท่าที่ฟังใบไว้ได้ฟังลำคอยซิบขึ้นกับว่าเปิดอย่างนั้นเด้อแต่เดินนอดบ้านฮอดบ้านไปจังเถือสองกับพวกพี่น้องพวกพี่น้องพวกพี่น้องฟังเบิ่งตอนเด้อก่อนลำผมนั่นละแม่นมีเลิงมีเลิงทั้งผมลงผืนละขึ้นนี่แล้วสิลำแก้วไผ่ยำขึ้นนี่แล้วสิลำแก้วไผ่ยำลำนั้นเด้อละโบราณหาบไปก็ละโยลูกน้ำไหลชักแล้วจันชักแล้วจันชักแล้วจันเจ้านำลำแค้นชักเจ้านำเจ้านำลำแค้นสุดเสน่ห์ทั้งลำนำกันวันนี้ไผ่ละว่าดีลงห่านไปเวียนมาใหม่เท่านี้สู่บ่ได้วันหน้าแห่งมีลำแบบนั้นในกระนำแบบนี้น้องพี่ทั้งสองมาหันเดินเดินเดินฉลองงานบุญบ่ทันท่าไปกลางเสียละสตังมาให้ก่อนลำน้ำแน่ แต่ยินบ่แม่เสียละสตังมาให้ก่อนลำน้ำแน่พะนะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดก็ฝน สุขอยู่ในเมืองคนมาทำบุญทำทานแล้วก็ฟ้อนทั้งสี่ตัวสันเนาะแม่ เอาหันนี้ฟังเสียงยาวเสียงยาวน้อละแม่นยาวกองยาวกองเสียงเสียกองที่บ่โหรีบันเลงใส่กันดังกองมองไปหน้าจับกะละเพลงคู่มองไปหน้าจับกะละเพลงคู่ก่อนเบิ่งดูน้อละแม่นข้างนั่นก่อนเบิ่งดูน้อละแม่นข้างนี้ข้างนี้คุณพี่หวนลาย ฟ้อนแม่จ๋า สุขเอ๋ยในวันนี้สุขเอ๋ยในวันนี้หน้าเวทีมวลเรือลายเต้นกันทั้งหญิงชายไม่ต้องอายให้เพลิดเพลินลำเดินหรือว่าลำซิ่งลำกรหรือว่าลำซิ่งยุคสติงภาคอีสานเจ้าภาพก็ชื่นบานสมกับท่านได้ทำบุญนะเกื้อกูลให้หนุนส่งสมประสงค์ดังใจไม้คือทองให้มากมายสุขทั้งกาย สุขทางใจ เอาหันนี้ไปแล้วใดนั่นใดนั่นดีไปทุกอย่างสมเด้อพอบุญก่อสร้างก่อสร้างของเจ้าพ่อเฮากะลูกและเต่าเบาง่ายฟังความลูกและเต่าเบาง่ายฟังห่วงกับนางเดินเดินเดินปฏิมาฟังลำดังกันเด้อท่านกับเมื่อบ้านเงินสร้างของเก่ากับเมื่อบ้านเงินสร้างของเก่าเงินไหลลังเข้าโตเจ้ายาจอ ทุกคนละที่มาวันนี้ทุกคนละที่มาวันนี้ก็ให้สุขีจงเจริญเจริญคิดเงินแล้วก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองไม่เงินไหลนองหลับไม่ทองไหลมาไม่เงินไหลนองหลับไม่ทองไหลมาปวดขาหรือว่าปวดเข่าปวดขาหรือว่าปวดแข้งเป็นมาลองกองแข้งกับตัวเจ้าคอยหาให้ทุกโศกโลกอันตรายทุกโศกโลกอันตรายทั้งหญิงทั้งชายอยู่ดีมีแห่งทั้งหญิงทั้งชายอยู่ดีมีแห่ง ย้ำแดงละหรือว่าย้ำเศร้า ย้ำแดงละหรือว่าย้ำเศร้าจะได้มีเงาโตเจ้าเสื่อนมีเงินหมื่นเงินแสนทุกท่านมีเงินหมื่นเงินแสนทุกท่านในเมื่อบานอย่าได้จน ทุกคนละที่มาวันนี้ก็ให้โชคดีกันทุกทุกท่านจงสุขสำราญสะเด้อน้อง สะเด้อน้อง ผู้มาฟังร้องฟังลำผู้มาฟ้อนใส่หมอร้องหมอลำหมอแค้นเจ็บแข้งปวดขาก็ขอให้ส่วงให้เศร้าเด้อคุณยาย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยหาลังมือกะล่ำดับล่ำดีหาลังมือกะล่ำดัง ดังดังปันว่าฟ้าสีแตกบางมือแผกแหกปันมาหน่อยค่าลงสีเมื่อนี้จักสีดีสีดังขึ้นกับพี่กับน้องซอยสนับสนุนขึ้นกับพี่กับน้องซอยสนับสนุนเชียร์เด้อ การลำนี่หาดีหาได้กะมนได้ไปปานรถส้นแมวมนได้ไปปานรถส้นแมวแสงคมลาสุแนวหันดีดีอยู่ปานปานหาหลวงปู่ออกไทยออกหัวเสลำร้องจอนี่ไม่ได้เด็ดขาดแต่ในว่าก้องสามารถลองเป็นลำเป็นยากดอกปูสีเห็นหน่อยงั้นนั่งจวบมือจังหนึ่งเราก็แม่นแล้วว่าก็แล้วแหลกปานตมในก็แล้วปานนมในไม่ห่างลูกคาจังในว่าลำพูกับไปเข้าสัวเข้าดีสัพพันละปีพอหมดทุกอย่างอ่อยอันนาอันนาอันนาอ่อยอันนาอันนาอันนามือจังเนืองเต้นเป็นสีกลางจังก็ได้อยู่หลังวัน มือจังหนึ่งสำคัญผู้สาวล้อข้างห่านหอมจนว่าขี่ขันบ่แค้นนางอเป่าแค้นถาแค้นล้อจนว่าหำเหงือออกมือจังหนึ่งไปมาล้อมพร้อมพร้อมพร้อมพอกะยานเจ้างานตีได้ลังวันผู้มีของดีเจ็บปานเม็ดปวกโตถึงลำถึงหวักจนอินคอพึ่งทั้งเขาได้ลอยตนได้สาบก็ดีใจยนแน่ เอาวันนี้เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาวัฏจักรของชีวิตวันนี้คุณตาคุณยายเมื่อนังฟังลองฟังล่ำวันนี้ล่ะ พี่หมอแค้นพิจารณาสังขารให้ผู้เฒ่าได้ฟังให้คุณยายเขาได้ฟ้อนใส่ไปน้ำบาดบ้า เอาหันนี้หันนี้ลมพัดเจ้าไปไผ่ย้ำหนาวลมพัดเจ้าไปไผ่ย้ำหนาวย้ำมาดูยิ้มมาก็เปลี่ยนแปรย้ำหอนไปสังขารขอแต่ห้อนลงไหวตำสังขารก่อนห้อนลงไหวตำสังขารองค์พระเจ้าสอนไปหมู่เฮาไปนั้นเดินเดินเดินขลืมหมูเขาอย่าหลงลืมหมูออกแต่กำเนิดสั่นต้นมนนั้นอย่าหลงองค์พระเจ้าเทศเล่าสังขารมันเด้อพอละว่าแม่นของเขาไปสวนนั่งหรือเนื้อตะกะมัวฟังซ้ำหัวเขาแก้วร้อนบางหันนานันนานันนาบางหันนานันนานันนาบางคนถือไม้เท่าเอาไว้ซอยแห้งหนังเหี่ยวแห้งเนื้อย้อนหัวก้อนจับเด้อพอเป็นตอนสังขารเกิดมาเนละแม่นตายซ้ำตะบอซอใส่แจงหูตานับมัวคนเกิดมาพี่น้องเตรียมตั้งแต่งทำเพื่อนและบ้านถูกส่วนหน้าสวนเพื่อนหรือคำสวนหามาได้พากันหามาสั่งหาทั้งเสียเพิงให้พากันชิดเบิงคำละพระพุทธเจ้าสอนไว้บ่ตาย คำพระพุทธเจ้าสอนไว้บ่ตายพากันหมายใจตั้งเอาละพระองค์เป็นเลิศขันมีเกิดแล้วก็ต้องมีตายขันมีไรแล้วก็ต้องมีอะไรก็มีละแข็งมีอ่อนมีอ่อนมีอ่อนมีนั้นเด้อละมีอ่อนโดดเอาโดดเอาจำไปสู่คนในเบื้องต้นพวกหมูสัตว์สาหมูหมาแมวไก่กาหน้าหงยุงหรือหิมะแรงบินตอมดอกบ่ดันเด้อบ่มีทั้งหลอดแต่ก็ตายเกี่ยงสู่อันก็หลงแกงตังมีต่ำมีสูง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเกิดมาแล้ว ขาบอกให้เจ็บบอกว่าให้เจ็บก็ห้ามไว้บ่ฟัง เกิดมาแล้วทำบุญทำทานไปเด้อพี่น้องเอ้ย ตายไปมีแต่บุญเตียท่านติดเข้าไปอ่อยต่อยเท่านั้น ดวงใจเอ๋ยทำไมได้เลยคิดถึงเขาจัง เมื่อหมดความว่างเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนานภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมันไม่นานก็ผ่านลืมแค้นแสนละอามตั้งใจดีทีนี้ต้องลืมเขาจริง เรื่องผู้หญิงไม่มีแก่เขาหรอกนะ สักวันลืมเขาเลือดเข้าตาเอามือกายหน้าคิดไปได้หน่อยเดียว มีแนวเกี่ยวหัวใจของคนนำแล้วสุดก็ไปกลมคือลูกกิ่งกะแลนวิ่งวนหาปากบ้าบ้าพยังนองมกาดม้อยเมามาเจ็บแต่เข้ากำกับสวงมาเศร้าจอยยังเหลือหน่อยทวีคนหนักตื่มก็มาลืมบ่ได้พี่มางอยางอน วอนความเมตตา เธอจะ รักมากพี่จึงหึงหวง ห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวง ไม่มาทวงแต่ว่าขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะ เธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่าพึ่งผัดตัดอะไรไม่ดี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตขาดเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวัน เอายิ้มหน่อยหมอแคนโอ้ยหมอแคน หมอแคน จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ หมอแคนบอย บ้านอยู่เมืองพ้นพี่น้องเอ้ยนักศึกษา หลักในศิลปะวัฒนธรรมอีสาน พร้อมที่จะสืบสานศิลปะแห่งนี้ ฝากพี่ฝากน้องสนับสนุนเยาวชนในเด้อครับ มีแนวเกี่ยวหัวใจของคนหนามแล้วสุดก็ไปกลมคือลูกกิ่งกะแล่นวิ่งวนหาปากบ้าบ้าพยังนองมกาดม้อยเมามาเก็บใส่ข้าวกำกำมาสวงมาเศร้าจอยยังเหลือหน่อยทวีคนหนักตื่มขอมาลืมบ่ได้พี่มางอยางอนวอนความเมตตา เธอจะ รักมากไปจึงหึงหวง ห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่ว่าขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่าพึ่งผ่านตันอะไรไม่ดี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตข้าเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวัน ลำพลมาอ่อยมาอ่อนมาวอนขอตั้งใจไม่ปรากฏแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าไผ่เบาพี่บ่สนย้ำฝ่ามนละตะวันแดงแดงคิดนอนแห้งละโงกปุ่นโง่พี่เสียงฝ่ามีปรากฏเจ้าให้ใดแต่ทั้งหัวใจคิดถึงน้อง คิดถึงน้อง เอา ยาวลงไว้สักก่อนหมอแคนบัดนี้ โอ้ย มาคือหมอลำสมัยเก่าแต่ถือแป้งตับๆ อยู่ การลำนี่เสียงดีละลำม่วน ลำม่วน ลำม่วน เด้อสิม่วนแม่น ขึ้นหน้า ขึ้นหน้าฟังแล้วม่วนดี ขึ้นทีแรกจังสี่ต้องโอขยายก่อน บทอ่อนซ้อนมาละแม่นเพิ่งใจ คันเลียนไหลน้อแม่นลำพร้อม เขียนเด้อพี่ประคองกันเข้ากัน ทำนองอ่อยอิง อ่อยอิง อ่อยอิง บ่เด้อพอได้กินฮอดข้าวสามมื้อฮอดหลาย พวกผู้เฒ่าฟังได้ คันสาวบ่าวฟังดี ฟังเด้อพอดนตรีลำแคน ลำแคน ลำแคนไหลสานหวานชื่น นั่งเบิดขึ้นนอละแม่นลืมแจ้ง การแสดงเด้อหมอลำโคลาม นั่นนา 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 ลำเด้อพ่อนี่พญาจังสัน ลำเด้อแม่นี่พญาจังสี ขันเหย้าย่อยเนอละแม่นลอยกัน อัศจรรย์เนอละแม่นความจากกะหยอกได้ไขกี่ประเพณีเมืองบ้านสานต้องต้องกินศิลปินเปิ้นบ้านคนเฒ่าเก่าคำ แคนกับลำเนอละแม่นจังสี ขันขับกล่อมเนอแม่นยามเหงา เอาเด้อพ่อไปลำงานบุญเสพวันคืนมือ คือจังถือกันแท้สัตว์ทายาพอโอละนอขึ้นแล้วถึงปอนร้อนกาย